เท้าของเรามันยังชี้ไปข้างหน้า
คนเบิกทาง
จะสุขหรือทุกข์ก็เอาหัวใจเข้าว่า
อะ ไปแล้วไป ลุงแกบอกว่า พร้อมออกเดินทาง
หลังจากที่ลุงได้พาผมผ่านดงแห่งธุรกิจท่องเที่ยวไปแล้ว เวลาที่เหลือตอนนี้ ผมขอไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในพื้นที่จิตวันอย่างแท้จริงครับ ซึ่งลุงบอกว่าจะพาผมเข้าไปอยู่ในตรงที่รอบๆจิตวันพาร์คครับ
ลุงอันนี้คือ จิตวันพาร์ค
Yeah, National Park.
ตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวแกบอกว่าจะเต็มเลยในช่วงเช้าๆ แต่พอตกสายๆมาชาวบ้านก็จะมานั่งปิกนิกนั่งดูบรรยากาศอย่างลุงอาชาก็พาผมเหมือนมาเดินเที่ยวอ่ะ เดินเที่ยวชมแบบมีบรรยากาศแบบชิลๆมากเลยนะก็ต้องตามแกไปอ่ะ ยายมาเลี้ยงควายอ่ะ ควายยายใช่ไหม มันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะแล้วก็มองนักท่องเที่ยวเป็นตัวตลกไป ส่วนนักท่องเที่ยวก็มองเราว่าเออเป็นวิถีชีวิตไปอะไรเงี้ยคือมันเป็นการผสมผสานระหว่าง นักท่องเที่ยวและวิถีชาวบ้านนะ นักท่องเที่ยวก็เที่ยวไป วิถีชาวบ้านก็อยู่ไป ยายยายอายุเท่าไหร่แล้ว
नब्बे।
นัมเบเก้าสิบแล้ว โอ้เก้าสิบปีที่ผ่านมายายว่าหมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
को काम तो खेती किसानी से तो पढ़ने है ना,
อืม
पढ़ला है ना मुई,
อือฮึ
खाली काम चाही
อือฮึ
आ खेत बाड़ी बनाओ के
อือฮึ
तुरे
อือฮึ
धान तान रोपे के काटे के खाए झाटे
อืม
आए।
ที่ถามแกเนี่ยว่าทำไมต้องต้องสักเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมต้องสัก เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยต้องสักกันทุกคนเวลามีสามีแต่งงานแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่สวยมีมารยาทเนี่ยยายถนัดมือข้างขวาเห็นไหมเวลายายไปเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะยื่นมือข้างขวาไปเนี่ยยายก็จะเห็นมือข้างขวาเนี่ยยาย สวยมากเห็นได้เลยว่าเป็นหมู่บ้านที่แข็งแรงยังคงวิถีเดิม เชื่อได้เลยว่าหมู่บ้านนี้ก็ยังมีวิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่ต่อไปครับถึงแม้ว่าวิถีชีวิตด้านนอกของหมู่บ้านนี้จะเปลี่ยนไปแต่คุณยายก็ยังบอกว่าวิถีชีวิตเดิมๆแบบนี้ ก็มันผูกพันกับเขาเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง ยายบอกว่าเงี้ย มันก็คงตายไปพร้อมกับเขาแหละถ้าเขาตายไปก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนี้หรือไม่ ยายก็ยังไม่รู้ ที่แถวเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงหมดมันมีรีสอร์ทมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ทำเป็นรีสอร์ทไปเลยครับ
यहाँ यो खेतीबारी लाउने हामी
อือฮึ
खानालाई, आफू
อือฮึ
खानालाई। आउन त आएको थियो तर हामी नदिएको। पहिले सानैदेखि किसानी गरेको मान्छे,
อือฮึ
किसानी
อือ
गर्ने।
อือฮึถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็ขายนาไปนอกอะปกติเนี่ยคนเนปาลเห็นส่วนมากก็จะไปอยู่ประเทศ อย่างประเทศมาเลเซียประเทศไทย ก็จะมีส่วนมากนะคนที่อยู่บนเขาแต่คนพื้นราบเนี่ยเขาไม่อพยพหนีเลยเขาบอกว่า เขาเขาอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าเขามีผืนนาแล้วเขาก็ทำนาของเขาเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ คือทำนามันก็อยู่กินได้ คือจะแตกต่างจาก บ้านเรานะบางครั้งมันก็เสียใจเหมือนกันนะบ้านเรานี่ก็พยายามเอานาไปจำนองแล้วก็อพยพ แรงงานไปอยู่ต่างเมืองต่างประเทศแล้วก็ส่งเงินกลับมาแล้วก็ใช้เงินกันอย่างเมามัน แล้วก็พอใช้เงินกันอย่างเมามันเงินหมดนาก็หมดไปด้วยแต่คนที่นี่เขามีแนวคิดว่ายังไงอยู่กับนาฉันอยู่กับที่ดินฉัน ฉันก็ทำตรงเนี้ยยังไงก็ไม่มีวันตายยังไงก็ไม่มีวันอดและที่นาเนี่ยก็อยู่กับฉันอยู่กับลูกฉันอยู่กับหลานฉัน อยู่ไปจนถึงอนาคตของลูกหลานเหลนโหลนของเขาเลยเขาพูดว่าอย่างนั้นซึ่งบอกได้เลยว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่นี่เขาผูกพันกับที่ดินเพราะว่าที่ดินมันมีน้อยในประเทศเนปาลแต่ ถ้าจะบอกว่า จะให้เขาขายที่ดินแล้วก็ไปทำรีสอร์ทเพื่อพัฒนาไปสู่ อนาคตที่ดีกว่าคือมีนักท่องเที่ยวเข้ามามีคนเข้ามาพักอาศัยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่างนั้นมันไม่ยั่งยืนเพราะว่าการที่จะสร้างสิ่งอะไรใหม่ๆขึ้นมาตามค่านิยมใหม่ๆนั้น ไม่มีทางหรอกที่จะอยู่รอดได้ก็คือสิ่งที่อยู่รอดได้ก็คือผืนนาผืนนี้แหละที่ทำให้ชีวิตครอบครัวเขาไปได้ ใช่ไหม
และในคืนนี้ลุงกัญชาเล่าให้ฟังว่าชุมชนธารูจะมีประเพณีประจำเผ่า ซึ่งลุงได้ชวนให้ผมไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ เราต้องรีบไปครับ
ฮะ นะ ไปนี่เหรอ อ้าวเจอสาวชวนไปแล้ว เขาบอกว่าให้ไปร่วมประเพณี บ้านเขาที่จะช่วงนี้เท่านั้นนะ ช่วงเทศกาลดัสไซที่จะเป็นช่วงเดือนของเดือนตุลาคมเขาบอกว่าให้มาช่วงเดือนนี้แหละ เขาบอกว่าจะมีเทศกาลนี้เขาจะแต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ยโอ้ตื่นเต้นด้วย <laughs> ใจจะขาดปะ นี่คือประเพณีของชนเผ่าทารูครับ ซึ่งเขาจะมีวิถีชีวิต เช่นนี้ครับ ซึ่ง ทุกค่ำคืนครับเขาก็จะออกมาเต้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยครับ ก็จะมีพิธีอย่างเงี้ยทุกๆหมู่บ้านครับใน จิตวันครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งครับที่เขาออกมา ร้องรำทำเพลงเพื่อที่จะร่วมฉลองฉลองคล้ายๆเทศกาลปีใหม่บ้านเราแหละครับ ถ้าเรามาก็อาจจะได้มาสัมผัสวิถีอย่างนี้ได้ในช่วงเดือนนี้แหละครับ ซึ่งเป็นวิถีที่ผมเห็นแล้วว่าน่ารักมาก คือทั้งครอบครัวในกลุ่มของหมู่บ้านเนี้ยก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็น้องๆก็จะมาซ้อมร้องเต้น เพื่อจะให้คนหนุ่มคนสาวคนแก่ได้ชมกัน ในยามค่ำคืนอย่างเงี้ยครับ
แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ผมได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชนเผ่าธารู ชนเผ่าที่เก่าแก่และชนเผ่าสุดท้ายที่ยังหลงเหลือให้เห็น ผมเห็นถึงอะไรบางอย่างของที่นี่ครับ ความเข้มแข็งของคนในพื้นที่ที่ยังรักษาวัฒนธรรมเดิมๆเอาไว้ รักษาพื้นที่ราบผืนใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาลให้เป็นพื้นที่การเกษตรที่มีความอุดมสมบูรณ์ เขาไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่นี่ครับให้เป็นโรงแรมเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว แต่เขามีความคิดที่อยากจะอนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้ เพราะเขาถือว่าแผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่ให้คุณประโยชน์กับพวกเขาและลูกหลานของพวกเขา
Bye thank you ขอบคุณครับ มิตรภาพต่างภาษาทำให้ผมได้รู้ว่า คนที่นี่ครับเขาใจดีมากครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า จาก เดินเดินทางจากเหนือจรดใต้สู่พื้นที่จิตวันของประเทศเนปาลเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีจุดหมายเดียวกันครับ คือไปหาความสุข และวันนี้ผมก็มีความสุขกับเส้นทางของผมครับ และผมก็ได้ค้นพบเส้นทางแห่งความสุขของคนเนปาลครับ ที่เขาอยู่กับปัจจุบันและมองไปที่ข้างหน้าครับว่า ข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่เป็นไร แต่อยู่ปัจจุบันแล้วมีความสุข แค่นี้คนเนปาลก็บอกว่าความสุขก็พอแล้วครับ และผมอยากให้คุณลองมาสัมผัสประเทศเนปาลสักครั้งหนึ่งครับ
ทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา ไปเปิดดินเปิดฟ้า ไปตามหาวันนั้น คนพันนี้ไม่เคยหวั่น คนเบิกฝัน คนเบิกทาง
เดิมที่เดินดูๆก็มีปัญหา นิ้วเท้าของเรา